สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ live stream สดกับเกม Stardew Valley นะครับผม พบกัน 2 ทุ่มทุกวันนะครับ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันพฤหัสนะครับผม <laughs> ก็วันนี้ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็คือ Secret Note ทั้ง 25 อันนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Secret Note นะครับผม นะครับที่เราเก็บได้เนาะ Secret Note เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะได้มาจากการ ขุดเหมือง ถางหญ้า แล้วก็ฆ่า monster อะไรพวกนี้ครับ มีโอกาสที่จะได้หมดเนาะ พอเราเก็บมาปุ๊บ มันก็จะมาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือกด E แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ Secret Note เนี่ย ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้เนี่ย เราต้องทำ quest Winter Mastery ก่อนนะครับผมก็คือเป็น quest ตามหาน้องดำเนาะ Shadow Guy นะถ้าผมอ่านไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับ ไปตามหาน้องดำที่พุ่มไม้ตรงสนามเด็กเล่นมานะครับ พอตามหาน้องดำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้แว่นขยายมาเนาะถึงจะสามารถหา Secret Note ได้นะครับก็ขอบอกกันอีกครั้งหนึ่ง Secret Note นะครับ โอกาสที่จะได้เนี่ย ได้จากการกำจัดวัชพืชก็ได้นะครับ หรือว่าขุดหลุมไส้เดือนก็ได้ ตกปลาก็ได้นะครับ หรือลงเหมืองฆ่า monster ระเบิดหิน ขุดหินอะไรพวกนี้มันก็มีโอกาสได้หมดนะครับผมสวัสดีครับคุณข้าวปุ้น <laughs> กำลังอธิบายเรื่อง Secret Note อยู่เนาะโอเค เรารู้วิธีการที่จะหา Secret Note แล้วนะครับ พอเราได้มาปุ๊บเนี่ยมันจะมาอยู่ในช่องสัมภาระนะครับ ต้องกดใช้นะครับผมเหมือนกับกดกินอาหารอะไรพวกนี้ครับเหมือนกันเลยนะครับผม พอใช้เสร็จปุ๊บก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Secret Note เริ่มจาก Secret Note อันที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Abigail เนาะของ Abigail นะครับ เป็นลายมือของ Abigail Small Pumpkin อ๋อฟักทองแกะสลักนะครับผมของอ๋อแล้วก็แบล็คเบอร์รี่นะครับ My Mom เนาะก็คือจะเป็นการบอกเล่าเฉยๆนะครับ Secret Note อันเนี้ยนะครับของ Abigail เนาะสำหรับฟักทองแกะสลักของเขาเนาะแล้วก็ผลไม้นะครับแบล็คเบอร์รี่เนี่ยของคุณแม่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของแซมนะครับ เป็นบันทึกของแซมนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นของที่ชอบของแต่ละคนนะครับ เซบาสเตียนเนาะ ชอบไฟตันอ๋อชอบซาซึมิ เพนนีชอบ เอมเมอรัล ไมนี่ วินเซนเนี่ยครับ ของที่ชอบของแต่ละคนนะครับ มีของเซบาสเตียนของเพนนีของวินเซน ของม้าหมอแม่ แล้วก็ของพ่อเนาะ แล้วก็ของตัวเขาเองด้วยนะครับ ว่าชอบอะไรบ้าง ชอบพิซซ่าด้วยว่ะ แซมนะครับของแซม อันนี้รู้สึกจะเป็น ของลีอานะครับ เป็นลายมือของลีอาเนาะ My idea of perfect dinner อ๋ออาหารเย็น ที่ดีที่สุดสลัด <laughs> ลีอาชอบกินสลัดเนาะ แล้วก็ทัฟเฟิล แล้วก็ไวน์ ก็ประมาณนี้เป็นบันทึกของลีอานั่นเองเนาะ เป็นบันทึกของลีอา ส่วนนี้ก็จะเป็นโน้ตนะครับของมารูนะครับผม เกี่ยวกับอะไรเนี่ย สิ่งประดิษฐ์ของเธอเนาะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ของเธอเนาะนี่ gold bar แท่งทองนะครับ iridium bar ด้วยเนาะแบตเตอรี่ เพชร อะไรเนี่ยสตรอเบอรี่โอ้โหสตรอเบอรี่ด้วยเหรอต้องใช้สตรอเบอรี่ด้วยเหรอสร้างสิ่งประดิษฐ์เนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น บันทึกของเพนนีนะครับผม อ๋อเป็นสิ่งที่ชอบของแต่ละคนเนาะของแม่ แชมเปญอะไรเนี่ยยาร์ด อะไรเนี่ย no beer โอเค จอร์จ อะไรเนี่ยมีรถ ก็คือเป็นของที่ชอบของแต่ละคนนะครับ มีของวินเซนต์ด้วย โหองุ่น มิสเตอร์อะไรเนี่ย มูนัน น่าจะเป็นชื่อของคุณลุงมั้งคุณลุงที่นั่งรถเข็นเนี่ยหัวหลีก เอสมัสรูมมา แกนี่ แมรี่ บีช ทิวลิป ของที่ชอบของแต่ละคนเนาะ จะเป็นบันทึกของเพนนีนะครับ อันนี้ ซาดอบ ซาลูนเดี๋ยวนะ อันที่ 6 Stardrop Saloon Special Order Manager Louis อ๋อ เป็น น่าจะเป็นแบบ ของสั่งซื้ออะไรพวกนี้นะครับผม ก็เป็นแค่บันทึกการสั่งซื้อเฉยๆเนาะ บันทึกการสั่งซื้อเฉยนะครับผม ก็ตามที่ดูไปนะครับ ตามที่ได้เห็นไปก็คือ ไม่ใช่ทุกอันจะเป็น ยังไงลายแทงสมบัติ อะไรพวกนี้เนี่ยบางทีก็เป็นแค่คำบอกเล่าเฉยๆเนาะ เพื่อให้ ผมว่าดีนะ ตัวเกมจะได้มีมิติมากขึ้นนะครับ อันนี้ของใครเนี่ย ที่เห็นโน้ตที่ 7 someone เป็นไดอารี่ของใครสักคนหนึ่ง <laughs> Secret Note ที่ 7 นะครับ มีคนอะไรเนี่ย Order Butter in Town ในเมือง อ๋อ น่าจะพูดถึงอิเลียสนะครับ น่าจะพูดถึงอีเลียสเนาะ ว่าเขาอะไรเนี่ย เป็นคนที่ nice อ๋อ จดหมายจีบอีเลียสนี่วะ <laughs> โอเค อันนี้ล่ะ Secret Note ที่ 8 To Harry and Emily อ๋อ Harry กับ Emily To going with and you Pink cake and sunflower for Harry Gemstone and food for Emily อ๋อ <laughs> Love Mom and Dad รักพ่อและแม่ น่าจะเป็น จดหมายถึงฮาร์รี่กับเอมิลี่นะครับผม แล้วก็บอกถึงความชอบเนาะ ถึงความชอบ pink cake กับ ดอกทานตะวัน ถ้าผมแปลไม่ผิดเนาะ แล้วก็มีหินนะครับ gemstone พวกนี้ด้วยเนาะ เอมิลี่ชอบ <laughs> อเล็กซ์ ตอง training yeah compile เว็บอ๋อ เป็นอาหารที่อเล็กชอบกินนะครับ salmon dinner อ๋อ This life love is food I can free อ๋อ ก็คือเป็นอาหารยังไงอะอาหารเล่นกล้ามนะครับ <laughs> อาหารเล่นกล้ามของอเล็กเนาะ อ๋อ combine breakfast กับ salmon dinner ไม่ธรรมดาจริงผู้ชายคนนี้ Secret Note ที่ 10 นะครับ Someone is watching for you all level 100 in the square ถ้ำกะโหลกกันเองก็คือมีบางอย่างนะครับ รอเราอยู่เนาะที่ชั้น 100 ของถ้ำกะโหลกทะเลทรายนะครับ น่าจะเป็น Secret Note เหมือนเป็นคำเชิญของคุณฉีอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรูปนะครับ Secret Note ก็เป็นรูปของป้ามานีนะครับ กับ จอยนะครับ ตอนเด็กๆเนาะถ่ายในที่ฟาร์มนะครับ Secret Note 12 Someone good may looking for last day sometime your day Blacksmith and Museum ก็คือ Blacksmith ก็มีคนเดียวนะครับของนายคลินเนาะน่าจะเป็นนายคลินกับที่ห้องสมุดนะครับ Museum เนี่ยพิพิธภัณฑ์ ลองไปหา อ๋อ ให้ลองไปค้นอะไรเนี่ย This day fish ไปค้นอะไรอ่ะ ให้ไปค้นถังขยะเหรอ ค้นถังขยะที่ blacksmith กับ museum เหรอ น่าจะเป็น โน้ตของลีนัสแน่เลย <laughs> แล้วก็นี่ครับผม 2 o'clock noon last day of the season นะครับ check the ก็มี playground เนาะสนามเด็กเล่นก็คือตอนเที่ยงนะครับผมให้ไปเช็ค ตรงพุ่มไม้แถวๆสนามเด็กเล่นเนาะ last day for the season นะครับ วันสุดท้ายเนาะของฤดูกาลนะครับ ก็ลองให้ไปเช็คกันดูเนาะพุ่มไม้แถวสนามเด็กเล่นนะครับ Secret Note 14 I have something Community Center อ๋อเนี่ยครับ คิดว่ามีบางอย่างเนาะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ Community Center นะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น Secret Note Mermaid Show นะครับผมที่เราไปดู Night Market นะครับ ดู Mermaid Show เนาะ แล้วก็เป็นรหัสกด นะครับที่ ฝาหอยเนาะ ก็คือผมได้ทำเป็นไฮไลท์ไว้แล้วนะครับ ไปดูย้อนหลังกันได้เนาะ Mermaid Show ทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นไข่มุกออกมานะครับ เอาไปขายก็ได้ หรือเอาไปตัดเป็นผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวก็ได้นะครับ Secret Note 15 Secret Note 16 นี่เป็นจุดนะครับ จุดขุดสมบัตินะครับผม ที่ สถานีรถไฟเนาะ ใกล้ๆอุโมงค์นะครับ ก็ตามรูปเลยนะครับผม Secret Note 16 Secret Note 17 ก็เช่นกันนะครับผม เลยโจจ้าขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปขุดสมบัติ อันนี้จะอยู่ที่ ทะเลทรายนะครับ ตรง ม้านั่งด้านล่างนะครับผม ส่วนอันนี้เป็น Secret Note 19 นะครับ เป็นรูปปั้นนะครับ ลูวิส รูปปั้นทองคำนะครับ อยู่หลังบ้านของ เทศมนตรีลูวิสของเรานี่เองเนาะ ส่วนที่เป็นลูกศรเนี่ยก็คือมันต้องจริงๆ คือมันให้เริ่มจาก วงกลมตรงกลางเมืองนะครับผม แล้วก็เดินไปตามลูกศรเนาะ แต่มันค่อนข้างที่จะเดินยากนะครับ ผมเลยใช้วิธีลัดก็คือไปหลังบ้านลูวิสเลยดีกว่า นะครับ ไปหาจะง่ายกว่าเนาะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่แทนที่จะเป็นหลังบ้านของลูวิสเนี่ยก็ไปที่โรงจอดรถของโจจ้านะครับ แค่ดูลูกศรก็มึนแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็เป็น Secret Note ฮาฮาอีกอันนึงนะครับ เวลา คือตี 2เนี่ย ตัวเราจะหลับอัตโนมัตินะครับ <laughs> ก่อนตี 1เนาะ เที่ยงคืน 40นะครับ ให้ไปเขย่าพุ่มไม้ที่สะพานข้ามไป ชายหาดนะครับ <laughs> Secret ฮาฮาเนาะ แล้วก็ Secret 22นะครับ ก็ ของคุณฉีเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยครับ ฉันรอเธออยู่นะครับ Want my secret the dark tunnel look for meet you ก็คือเป็น คำเชิญนะครับ ลองไปหาดูในถ้ำไม่ใช่ถ้ำในอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ที่มืด Dark Tunnel นะครับ อุโมงค์ที่มืดเนาะก็ที่ให้เราเอาแบตเตอรี่นะครับผมไปใส่กล่องไฟในอุโมงค์นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ quest ไปคาสิโนนะครับผมก็สามารถไปดูได้ในไฮไลท์เนาะ ตัดเป็นไฮไลท์ไว้แล้วนะครับ วิธีหาคำการ์ดไปคาสิโนนะ ก็ได้จาก Secret Note อันนี้แหละครับ แล้วก็อันนี้ Secret Note 23 นะครับ จากที่อ่านดูเนี่ย มันจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ แต่เป็น Secret Note นะครับ ให้เราเอา Maple Syrup นะครับ ไปที่ ป่าลับเนาะ ทำกันนะครับ Secret Note 24 อันนี้ก็จะเป็น คุณนะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ บางอันอ่านแล้วก็งงๆนะครับ ก็มีหน้าล่ะ นี่ครับผม Secret Note 24 เนาะ Forest Spirit อ๋อ จูนิโม นี่ไงครับ พูดถึงจูนิโมเนาะ แล้วก็วิญญาณแห่งป่านะครับ Winner จูนิโม Payback ไซก็คือพูดถึงจูนิโมนั่นเองนะครับ สิ่งก่อสร้างทางเวทมนต์อะไรพวกนี้เนาะ ผมเดานะ <laughs> Secret Note 24 และ Secret Note 25 นะครับ อ๋อ มัม อ๋อ อันนี้จะเป็น Nickel Last Somewhere Here น่าจะเป็น ของอาบิเกลเนาะ ที่นี่ครับ ทำสร้อยคอหายนะครับ สร้อยคอของแม่ด้วยนะครับ ยืมสร้อยคอแม่มาแล้วทำหายเนาะ Missing เนี่ย <laughs> แถว เบสเฮาส์ อ๋อ นี่ไง เบสเฮาส์ ก็คือตรงสถานีรถไฟนะครับ มันจะมี ยังไงอะ เป็น ห้องซาวน่าอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ ตันร้อยคงไม่น่าจะได้ทำ น่าจะได้ทำวันอื่น อันนี้ทำไปแล้ว ไปหาสมบัติแล้วกันนะครับ ตามจุดต่างๆเนาะ ประมาณนั้นดีกว่า นี่ เนี่ยครับ Secret Note 18 นะครับผม ที่ทะเลทรายเนาะ ไปกันครับผม นี่เลย Secret Note 18 นะครับ